หลงผิด ภาพปัจจุบันยู่ยี่อลิสาหลังพบทายาท นับเป็นข่าวช็อกสะเทือนวงการเมื่อหลายปีก่อน สำหรับกรณีของยู่ยี่ อลิสา อินทุสมิต อดีตนางแบบนักแสดงและนักร้องชื่อดังชาวไทย ตกเป็นข่าวก่อนถูกศาลตัดสินให้ขัง สิบห้า ปี สาม เดือน ซึ่งปัจจุบันยู่ยี่ อลิสาได้รับอิสรภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ต่างประเทศ กระทั่งล่าสุดยู่ยี่ได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว แจ้งข่าวว่าตนเองและลูกชายได้เดินทางกลับมาประเทศไทยเมื่อ สิบหก กันยายนที่ผ่านมาและขณะนี้อยู่ในช่วงครบกำหนด สิบสี่ วัน ซึ่งวันนี้ทางทีมงานก็ได้ทำการอัปเดตชีวิตล่าสุดของยู่ยี่ อลิสามาให้ทุกคนได้ชมกัน ทั้งนี้ ยู่ยี่ อลิสา อินทุสมิต ปัจจุบันอายุ สี่สิบแปด ปี เป็นอดีตนางแบบนักแสดงนักร้องชาวไทย โด่งดังจากการถ่ายแบบชุดว่ายน้ำตามหน้านิตยสารต่างๆ ก่อนมีผลงานโฆษณาและผลงานแสดงภาพยนตร์ ละคร งานพิธีกร รายการและมีผลงานเพลงโดยออกอัลบั้มที่ชื่อ ยังไงก็ไม่เรียบ กับค่ายแกรมมี่ มีเพลงดังอย่างจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด แล้วหายหน้าไปจากวงการบันเทิง ทั้งนี้ ยู่ยี่ อลิสา อินทุสมิต ปัจจุบันอายุ สี่สิบแปด ปี เป็นอดีตนางแบบนักแสดงนักร้องชาวไทย โด่งดังจากการถ่ายแบบชุดว่ายน้ำตามหน้านิตยสารต่างๆ ก่อนมีผลงานโฆษณาและผลงานแสดงภาพยนตร์ละครงานพิธีกรรายการ และมีผลงานเพลง โดยออกอัลบั้มที่ชื่อ ยังไงก็ไม่เรียบกับค่ายแกรมมี่ มีเพลงดังอย่างจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด แล้วหายหน้าไปจากวงการบันเทิง ต่อมาในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ชื่อของยู่ยี่ อลิสาตกเป็นข่าวใหญ่ขึ้นหน้าหนึ่งของทุกช่องทาง จากการถูกจับที่สนามบินดอนเมือง และถูกแจ้งข้อหา โดยเธอให้การรับสารภาพก่อนถูกศาลตัดสิน สิบห้า ปี สาม เดือน ซึ่งช่วงที่เธอรับโทษอยู่ในเรือนจำนั้นทางด้านป่าต๊อบอภิญญาควรตระกูล ก็ได้รับเลี้ยงดูลูกทั้งสามให้เป็นอย่างดี โดยปีใหม่บอกว่าเลี้ยงลูกทั้งสามคนให้ยู่ยี่จริง ตั้งแต่เกิดเรื่องศาลตัดสิน ยู่ยี่ต้องเข้าไปในเรือนจำ โดยทางพ่อของเขาส่งเสียค่าใช้จ่ายทั้งหมด ป่าต๊อบกับปีใหม่จะดูแลเรื่องการกินการอยู่การเรียนให้ น้องๆน่ารักใส่ตามภาษาของเขา เขาน่าสงสารด้วยผลการตัดสินออกมาเกินความคาดหมายที่ครอบครัวทางพี่ยู่ยี่คิดไว้ เลยไม่ได้มีการพูดคุยกันล่วงหน้าว่าอนาคตจะต้องฝากไว้กับใคร ตอนนี้เพื่อนๆก็เลยช่วยกันดูลูกให้ ด้านบทบาทการแสดงยู่ยี่ อลิสาเริ่มแสดงภาพยนตร์ไทยเรื่องแรก คือครั้งนี้โลกฉุดไม่อยู่ ได้รับรางวัลพระสุรสวดีตุ๊กตาทอง และรางวัลชมรมวิจารณ์บันเทิงในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สาขาผู้แสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม และเอ๋อเหลอ เป็นภาพยนตร์เรื่องล่าสุดที่แสดง